ขอเจริญสุข ขอเจริญธรรมสาธุชนญาติโยมบาสกบาสิกาสาธุชนทุกทุกท่าน วันนี้ เป็นวันที่ 6 เดือนมิถุนายน 2567 ก็มาพบกับอาตมาภาพพระจงรักกิตติสาโร เช่นเคย ซึ่งก็ ทุกครั้งที่เรามาพบมาเจอกันก็จะได้มีธรรมะยกขึ้นมานำเสนอ แก่สาธุชนญาติโยมทุกท่านเพื่อนำไปวิเคราะห์นำไปพิจารณา ว่าหัวข้อธรรมนั้น เราจะนำไปใช้เป็นประโยชน์แก่ชีวิตประจำวันของเราอย่างไร เมื่อเรานำไปใช้แล้ว มันจะเกิดประโยชน์ ใน ครอบครัวของเราในชุมชนของเราอย่างไรนะ วันนี้อาตมาภาพก็ จะนำหัวข้อธรรมะเช่นเคย ยกขึ้นมาพิจารณา แล้วก็นำไปใช้ลองดูนะ วันนี้ก็พามาที่ตรง บ่อพญานาค ตรงที่ได้สร้างพญานาคไว้ องค์หนึ่งนะ ไอ้ตัวนั้นก็เป็นบ่อน้ำนะก็สร้างรอบบ่อน้ำไว้ นะอันนี้ก็สร้างไว้นานแล้ว เราก็มาเอา ฉากหลังเป็น บริเวณสถานที่วัดแล้วก็บ่อพญานาคแห่งนี้อยู่บน พลานหินนะ ก็มีหลายที่อยู่ วันนี้อาตมาภาพก็จะยกเอาธรรมะในเรื่องของญาณ เช่นเคยนะในเรื่องของญาณเช่นเคย ซึ่งก็เคย ยกขึ้นมานำเสนอไปแล้ว ถือว่าหลายเรื่องหลายครั้งแล้วแหละ แต่ว่าญาณมันก็มีหลายแบบหลายอย่างนะ อันนั้นแล้วเราก็คงจำได้นะว่าญาณหมายถึงอะไรนะ ญาณส่วนมากเราก็จะแปลว่ารู้หรือแปลว่า ญาณทับศัพท์ไปเลยส่วนมากจะเป็นอย่างนี้นะ แต่วันนี้อาตมาภาพก็ขออนุญาตนะขออนุญาตแปลเป็นภาษาไทยเป็นที่เราเข้าใจและนำเอาไปใช้ลองดู ว่าจะจริงไม่จริงอย่างไรนะ ญาณแปลว่าตรวจสอบนะคำว่าตรวจสอบมันเป็นภาษาไทยนะ ก็คือญาณเป็นภาษาบาลีมันเป็นภาษาอินเดีย แต่คำว่าตรวจสอบเป็นภาษาไทยบ้านเรา ถ้าเวลาเราฟังเราก็เข้าใจเลยว่าตรวจสอบมันเหมือนกับว่าเรามาดูทีละอันทีละอันทีละอัน ดูไปทีละอย่างอะไรประมาณนี้คือตรวจสอบ อะไรประมาณนี้ความถูกต้องความ แน่ชัดอะไรก็ว่าไปประมาณนี้นะในความหมายของคำว่าตรวจสอบนะ วันนี้จะเอาเรื่องของญาณสามนะมานำเสนอศรัทธาญาติสาธุชนญาติโยมทุกท่านนะ เพราะนั้นเราต้องตั้งสติให้ดีนะว่าญาณแปลว่าตรวจสอบ เวลาเราพูดภาษาบาลีเราต้องแยกให้ออก ถ้าเราแยกไม่ออกมันจะกระทับศัพท์อยู่เหมือนเดิม <laughs> ถ้าเวลาทับศัพท์แล้วเราจะไม่เข้าใจนะว่ามันคืออะไรกันแน่ที่จริงมันเป็นธรรมดาธรรมดานะธรรมะนะ มันไม่ใช่อัศจรรย์ลึกลับอะไรหรอกถ้าเราบอกว่าญาณหนึ่งญาณสองเวลาเราฟังมันเหมือนกับ มันอัศจรรย์มากอะไรประมาณนี้ <laughs> แต่ถ้าเราแปลภาษาไทยมามันแปลว่าตรวจสอบ ถ้าแปลอย่างนี้มันก็มันเหมือนกับว่ามันไม่ขลังอะไรประมาณนี้นะ อะไรประมาณนี้แต่ก็ นั่นแหละ ก็คืออาตมาก็เอามาแปลภาษาไทยแล้วเราก็ลองเอาไปพิจารณาดูกันแล้วกันนะ ญาณสามนะก็คือตรวจสอบสามอย่างหนึ่งอตีตังคสญาณนะ ก็คืออตีตังสญาณหมายถึง ก็คือญาณก็คือการตรวจสอบสิ่งที่มันล่วงมาแล้วคือมันผ่านมาแล้วในอดีตนั่นแหละ คำว่าอดีตก็เป็นภาษาบาลีเหมือนกันนะภาษาไทยก็คือล่วงมาแล้วภาษาไทยนะ แต่ว่าถ้าเราใช้ทับศัพท์ว่าอดีตอย่างนี้มันก็เป็นคำนิยมใช้กันแต่เวลาเราจะไม่เข้าใจถ้าเราเป็นพูดภาษาไทยเลยดีกว่า ก็คือตรวจสอบสิ่งที่ล่วงมาแล้วสิ่งที่มันผ่านมาแล้วคำว่าล่วงมาแล้วผ่านมาแล้วนั่นแหละคืออตีตังสญาณ คำว่าสะตรงนี้อยู่ตรงหน้าคำว่าญาณนะแปลว่าสิ่งที่เราเคยประพฤตินะ ผ่านมาแล้วนะสะตัวนั้นแปลว่าประพฤตินะเห็นไหม อตีตังสญาณนะแปลว่าสิ่งที่เราเคยกระทำมาแล้วผ่านมาแล้วอะไรประมาณนี้ คือสัมผัสมาแล้วเราจึงเข้าใจทางหูทางตาทาง กายอะไรด้วยอะไรก็ว่าไปนะ ทีนี้มันผ่านมาแล้วเราก็ตรวจสอบทีนี้เราก็ตรวจสอบย้อนไปคำว่าอดีตนะ ก็คือที่มันล่วงมาแล้วนะผ่านมาเมื่อวานนี้วันนี้เมื่อวานนี้ เดือนนี้เดือนก่อนนี้ปีก่อนนี้ 2-3 ปีก่อนนี้อะไรก็ล่วงไปแล้วก็ ตรวจสอบไปว่าพฤติกรรมของเราเนี่ยมันเป็นบาปเป็นบุญเป็นอะไรก็ว่าไป กรรมดีกรรมชั่วทางกายวาจาใจหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เราก็ต้องตรวจสอบย้อนหลังไปนะ ทำไมเราต้องตรวจสอบทีนี้เราก็ต้องตรวจสอบเพื่อที่เราจะทำ ชีวิตของเราคือปรับปรุงแก้ไขนะตัวเอง ถ้าเราไม่ย้อนหลังไปเราก็ไม่สามารถที่จะปรับปรุงตัวเองได้ถูกต้องเราต้องปรับปรุงอะไร แก้ไขอะไรยังไงถ้าจะไปในทางศาสนานะ ถ้าจะเป็นในทางของคนดีในสังคมอะไรก็ใช้ได้เหมือนกันนะฝ่ายฆราวาสนะ สามารถมานั่งตรวจสอบตัวเองว่าสิ่งที่ทำผิดพลาดอะไรในชีวิตก็ว่าไป เราก็ถ้าเห็นแล้วมัน เป็นยังไงพิจารณาดูรอบคอบดูแล้วเราก็แก้ไขนะใน ต่อไปอะไรประมาณนี้อันนี้เขาเรียกว่า อตีตังสญาณแปลว่าตรวจสอบสิ่งที่ล่วงมาแล้วคำว่าตรวจสอบก็คืออะไรล่ะ ก็คือสัญญาญาณของเรานี่แหละ <laughs> มันก็อยู่ในขันธ์ห้าอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละมันไม่หนีจากขันธ์ห้าหรอก ขันธ์ห้าของเรามันก็ญาณแปลว่าตัววิญญาณแปลว่ารู้นะมันก็รู้ในสัญญาที่จำได้แต่ครั้งก่อนมาอะไรประมาณนี้ส่วนเวทนามันก็ดับไปแล้วล่ะเพราะว่ามันนานมาหลายปี แต่ถ้าคนสามารถระลึกถึงเวทนาอารมณ์ตัวเองได้เป็น5 ปี 10 ปีพระองค์นั้นถือว่าเก่ง แล้วก็ญาติโยมองค์นั้นก็ถือว่ามีสติดีมากนะที่ ยังรับรู้อารมณ์ได้หลายปีอะไรประมาณนี้นะก็ไปพิจารณาเองก็แล้วกันจะไม่พูดละเอียด อย่างญาณที่สองก็คืออนาคตังสญาณอนาคตังก็คืออนาคต อนาคตแปลว่ายังมาไม่ถึงนะภาษาไทยนะภาษาไทยของเราก็คือ มันยังมาไม่ถึงคำว่าอนาคตนะ อนาคตังสญาณนั่นก็คืออนาคตที่ยังมาไม่ถึงก็คือตรวจสอบอนาคตนะพูดง่ายๆ ทีนี้เราจะตรวจสอบอนาคตได้อย่างไรอันนี้ค่อนข้างที่จะบางทีญาติโยมอาจจะคิดไม่ถึงนะ การตรวจสอบอนาคตก็ถ้าเรารู้ว่าอดีตเราเป็นยังไงเรารู้เลยแล้วอนาคตเราจะเป็นยังไงเพราะเราพอจะรู้เพราะว่าเราเคยผ่านชีวิตมาเป็น5 ปี 10 ปี 20 ปี 30 ปีมันต้องรู้แน่นอน เพราะว่าพฤติกรรม10 ปีก่อนมันส่งผลมันก็ส่งผลใน5 ปีต่อมามันก็ส่งผลใน5 ปีต่อมาต่อมาก็พฤติกรรมเหล่านั้นล่ะมันก็จะบ่งบอกถึงอนาคตเพราะว่านิสัยหรืออะไรที่เราฝึกมานะมันจะบ่งบอกถึงอนาคตได้ ความหมายเราก็ตรวจสอบเรื่องอนาคตที่จะมาถึงหน่อยว่าการที่เราทำตัวอย่างนี้ทุกวันนี้ทุก มันเป็นอย่างนี้อนาคตเราจะเป็นยังไงอะไรประมาณนี้มันจะรู้ได้นะ มันพอที่จะรู้ได้อยู่ประมาณนี้นะ เหมือนกับเราทำผิดเนี่ยทำผิดมาแล้วเราก็รู้ว่าเราต้องมีคดีแน่นอนไม่จับได้วันนี้ก็ต้องวันต่อๆไปอะไรประมาณนี้แหละเราก็ไปพิจารณาเองก็แล้วกันมันก็พอที่จะรู้อนาคตประมาณหนึ่งถึงแม้จะไม่รู้ละเอียดนะ แต่ก็รู้เป็นสาเหตุใหญ่ๆประมาณหนึ่งอยู่นะ อันนี้ก็เป็นการตรวจสอบในเรื่องของอนาคตนะบางคนก็ตรวจสอบได้มากบางคนก็ตรวจสอบได้น้อย มันขึ้นอยู่กำลังของแต่ละท่านนะบางท่านก็มีกำลังสามารถตรวจสอบได้เป็นปี2 ปี 3 ปี 10 ปีอะไรก็ว่าไป บางคนก็ตรวจสอบได้แค่2 ชั่วโมงก็มี หรือ2 นาทีก็มีก็แล้วแต่กำลัง ญาณของแต่ละคนจะไปได้ไกลได้ใกล้อะไรก็ว่าไปนะ กำลังการตรวจสอบนะ ในเรื่องของวิญญาณในเรื่องของสัญญาณอะไรประมาณนี้ แล้วก็ในเรื่องของสังขารนะมันก็ขึ้นอยู่ประมาณ3อย่างนี่แหละ ก็คือญาณมันต้องใช้ก็คือมันต้องมีเครื่องใช้ก็คือวิญญาณ สังขารแล้วก็สัญญานะ แล้วก็รูปแล้วก็เวทนามันต้องใช้5อย่างนี้เป็นตัวตรวจสอบนะส่วนมันจะทำยังไงก็ไปพิจารณาเองก็แล้วกัน ข้อสุดท้ายก็คือปัจจุบันนังสญาณนะก็คือการตรวจสอบปัจจุบันนี้ขณะนี้หรือว่าขณะที่กำลังจะล่วงไปขณะที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันนี้ก็เรียกว่าปัจจุบัน ขณะที่นั่งอยู่เดินอยู่กินอยู่นอนอยู่อะไรก็ว่าไป ขณะที่ผ่านมาแล้วนี่ที่ผ่านมาล่วงมาแล้วจากขณะหนึ่งมาอยู่ขณะหนึ่งแล้วก็ไปอีกขณะหนึ่งที่จะเป็นอนาคตก็เป็น พอจะเป็นอนาคตก็จะเป็นปัจจุบันจะเป็นอนาคตก็เป็นปัจจุบันอะไรประมาณนี้มันก็ผ่านอดีตไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็ตรวจสอบดูว่าในแต่ละขณะขณะของเรานี้มัน เป็นบุญหรือเป็นบาปมันดีหรือชั่วขณะที่คิดขณะที่พูดขณะที่ทำอะไรประมาณนี้นี่คือรายละเอียดนะ ถ้าเราสามารถรู้ขณะขณะปัจจุบันได้มันก็สามารถยับยั้งได้ถ้าเรามีกำลังพอนะ แต่ถ้าเราไม่มีกำลังพอก็ยับยั้งไม่ได้ที่จะดีจะชั่วจะบุญจะบาปทางหูทางตา ทางวาจาทางกิริยาอาการทางกายทางใจอะไรก็ว่าไป ไม่รู้ว่าจะบังคับได้ไหมมันขึ้นอยู่กับการฝึกนะว่าฝึกฝนฝึกมาดีเท่าไหร่ที่จะบังคับใจตัวเองได้ บางคนก็ควบคุมจิตใจตัวเองไม่ได้ควบคุมกิริยาอาการวาจาการกระทำตัวเองไม่ได้อะไรประมาณนี้แหละเพราะว่าไม่ได้ฝึกมา แต่ถ้าเป็นคนที่ฝึกมาก็นั่นแหละก็ควบคุมได้นะ ควบคุมปัจจุบันควบคุมอนาคตควบคุมอดีตได้ คนที่ควบคุมทั้ง3อย่างนี้ได้ควบคุมญาณได้นี่ก็ น่าจะเป็นพระในส่วนมากที่จะควบคุมได้นะควบคุมญาณ3ได้ก็คือควบคุมอดีตปัจจุบันอนาคตได้คนที่ควบคุมชะตากรรมตัวเองได้นี่เป็นผู้ที่ฝึกตนมาแล้ว ฝึกตนมาดีแล้วถึงจะทำอย่างนั้นได้นะ อันนี้ก็พูดเป็นญาณ3ญาณแปลว่าตรวจสอบ เราก็ลองเอาไปพิจารณาดูเองก็แล้วกันนะส่วนอาตมาเองก็ใช้แบบนี้แหละเอามาใช้กับชีวิตประจำวันตัวเองนะ ทำดีทำชั่วทำถูกทำผิดมีตัวเรานี่แหละที่จะฟันตรงตัวเองได้ว่าเราเป็นคนดีไหม เราจะตกนรกหรือเราจะขึ้นสวรรค์มันก็อยู่ที่ตัวเราไม่ใช่คนอื่นนะ คนอื่นเขาจะมองไงก็ช่างแต่ตัวเรานี่แหละตรวจสอบตัวเองมีแต่เรานี่แหละรู้ตัวเองดีที่สุด เพราะว่าตัวเองนี่แหละโกหกตัวเองไม่ได้นะ ถึงแม้จะใช้มารยาถึงแม้จะใช้อะไรก็ตามมันก็หลอกลวงตัวเองไม่ได้หรอกอะไรประมาณนี้นะ เพราะนั้นแล้ววันนี้ก็ เอาเรื่องของญาณมาพูดนะพอยกไว้เป็นข้อสังเกต ให้ศรัทธาสาธุชนญาติโยมทั้งหลายก็นำไปพิจารณานำไปศึกษากันเองนะ อาตมาก็ได้แต่ยกหัวข้อธรรมะแล้วก็แปลเป็นภาษาไทยพอให้เราเข้าใจง่าย ก็คือจะไม่พูดทับศัพท์เป็นภาษาบาลีเราอาจจะเข้าใจยาก ตั้งแต่เด็กมาจนถึงปัจจุบันนี้อาตมาก็ยังเข้าใจยากนะถึงแม้ไปเรียนบาลีก็ยังเข้าใจยากเพราะว่า อาจารย์ท่านก็ไม่แปลท่านก็แปลทับศัพท์เหมือนเดิมนั่นแหละมันก็เลยไม่เข้าใจนะ แต่นี้อาตมาก็มาลองปฏิบัติลองฝึกเอง เราเข้าใจแล้วแปลว่าอะไรมันก็ง่ายทีนี้มันเป็นภาษาไทยนะ มันก็เป็นคำธรรมดาธรรมดาเองมันไม่ใช่ ลึกลับอะไรหรอก แต่ถ้าเป็นภาษาบาลีก็คือเราไม่รู้ความหมายนะมันก็เลยรู้สึกว่ามันตื่นเต้นนะ อะไรประมาณนี้นะ วันนี้ก็สมควรเจเวลานะ ต้องอำลากันไปก่อนนะ ต้องขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านนะ หากญาติโยมท่านใดชอบใจ ในธรรมะของอาตมาก็กรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย แล้วก็ อนุโมทนาสาธุกับญาติโยมทุกท่านจงมีความสุขความเจริญที่สิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ ขอเจริญพรนะ วันนี้มาชมพญานาคสักหน่อย สวยงามดีไหม อันนี้ก็เป็นญาติโยม พนรัตน์ทัศศาลานะท่านเป็นเจ้าภาพมา สร้างองค์นี้นะ20,000 บาทนะเนี่ย รอบนี้เลยนี่ก็ นี่เป็นฝีมือของช่างท็อป ช่างท็อปท่านมาสร้างให้นะแล้วก็สร้างฤาษีให้ด้วยองค์หนึ่ง นี่นะ20,000 บาทก็ได้ตัวใหญ่มากนะ ท่านก็ถือว่าสร้าง อันนี้ด้วยนะบูชาถวายไปด้วยนะ เจ้าภาพท่านก็มีเงินอยู่ประมาณนี้ก็เลย สร้างได้ประมาณเท่านี้นะ อันนี้ก็ขอเจริญพร